สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา ดูเทคนิคนะครับในการย้ายนะครับนี่นะครับย้ายไลน์นะครับจากเครื่องเก่าอันนี้เครื่องเก่ามันแตกแล้วไม่ได้ใช้แล้วนะครับย้ายไลน์จากเครื่องนี้อันนี้เป็นเครื่องใหม่ที่ซื้อมานะครับวิธีการนะครับในการย้ายก็คือกดเข้าไปที่ไลน์ของเรานะครับ อพอเข้ามาที่ไลน์ แล้วให้ไปที่หน้าหลักนะครับให้มาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ ให้มาที่หน้าหลักแล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองด้านบนมุมบนขวาตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วเลือกนะครับโอนย้ายบัญชีนะครับกดไปตรงโอนย้ายบัญชีตรงนี้นะครับ โอนย้ายบัญชีนะครับเสร็จแล้วให้เปิด การโอนย้ายบัญชีเนี่ยนะครับนี่ตอบตกลงนะครับเปิดให้มันมาทางขวาเป็นเขียวๆแบบนี้แล้วก็กดกลับนะครับ โอนย้ายบัญชีเนี่ยกลับมาก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ คิว อาร์ code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่ายนี่ครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะแสดง คิว อาร์ code ขึ้นมาทีนี้ที่เครื่องใหม่นะครับที่เครื่องใหม่ก็ให้เราเปิดไลน์ขึ้นมา แล้วให้เราเข้าสู่ระบบนะครับกดเข้าสู่ระบบ อ่าเสร็จแล้วให้เราเข้าสู่ระบบด้วย คิว อาร์ code นะครับนี่นะครับแล้วก็กดที่สแกน คิว อาร์ code นะครับนี่ นะครับแล้วก็ยกนะครับมาสแกนแบบนี้นะครับปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่ากดว่าใช่นะครับเขาก็จะบอกว่ามีการสแกน คิว อาร์ code ก็บอกว่าใช่ฉันเองนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องของเราอีกเครื่องนึงอ่าแล้วก็กดไปที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับตรงนี้ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับกดเข้าสู่ระบบในเครื่องใหม่นะครับ นี่นะครับอ่าแล้วก็เลือกไปบัญชีของเราแล้วก็กดอนุญาตนะครับอนุญาตการเข้าใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกบัญชีอีเมลของเราที่มีอยู่ในเครื่องนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ นี่นะครับเขาก็จะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับก็กดอนุญาตนะครับ นี่นะครับเขาก็จะถามนะครับอ่ามีการสำรองข้อมูลไม่พบสำรองข้อมูลนะครับเราก็อ่าถ้าเราไม่มีอะไรก็กดข้ามขั้นตอนนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับเขาก็จะทำการซิงค์ข้อมูลนะครับจากเครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่นะครับอ่าซิงค์เพื่อนนะครับซิงค์ประวัตินะครับแล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับก็กดอนุญาตนะครับ นี่นะครับ อ่านี่ก็ถอยมานี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยนะครับก็ นะครับเป็นการย้ายนะครับข้อมูลนะครับจากเครื่องเก่านะครับที่เราไม่ได้จะจะไม่ใช้แล้วนะครับไปที่เครื่องใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาแบบง่ายๆนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับในการย้าย ย้ายไลน์โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่าย้ายจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะครับอ่าง่ายๆได้แบบนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ